สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ทุกคนตอนนี้เราถึง เขาเรียกว่า
นึกว่าจะได้เลิกคบกันแล้ว
น้องบอกว่าถ้าไม่มาก็ไม่ต้องรู้จักกันอีก วันนี้ก็มาเป็นทีมสมทบทีม support นะครับ ทุกคนก็มาด้วยใจเหมือนเดิมนะครับ
ทำไมรอตลอดเวลา
หมายถึงไงครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้พี่ดิวจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ
รอเสมอ
อยู่บนเวทีกับจุดจุดจุด
โชว์เหรอ
มีโชว์มีโชว์วันนี้มีโชว์
โชว์ว่าวิวเหรอ
วันนี้มีโชว์ต้องรอติดตามนะครับ ทุกคน วันนี้บอสแต่งหน้าอยู่
เอาพี่ดิวมาฝนหยุดเลยวันนี้พี่ดิวมาฝนหยุดเลย
ครับ
เมื่อนี่จะเป๊กปะนี่ เป๊ะปะเมื่อนี่
เป๊ะ
โอเค เมื่อคืนนี้ไปไปไปดื้อที่ไหนมา
เป๊ะสิครับ ฮะ
เมื่อคืนนี้ไปดื้อที่ไหนมา
เมื่อคืนไปดื้อที่ไปปิดวงแล้วก็วันนี้ก็ให้กำลังใจวงระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะครับปิดวงทุกคน
อ๋อ
แล้ววันนี้โตเกียวก็ปิดฤดูกาลนะครับ ทุกคน วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ฝนเพิ่งหยุดจ้า
น้ำฮะ
ฝนเพิ่งหยุด
จริงเหรอ
เห็นน้ำมูลยังอ่ะ
อ่ะให้บอสแต่งหน้าครับทุกคน
สิบวิสิบวิ
มา support มา support มา support น้อง มาอะไรพี่ดิวเหรอ
ไหน
เนี่ย
อ่านชื่อดูสิ นี่ไงของใครนี่
ว้าว เดี๋ยวพี่ดิวพาชมบรรยากาศเนาะทุกคน เดี๋ยวให้บอสแต่งหน้าก่อน
พี่ดิวธีรภัทรมา เมื่อไหร่มารวมปีฤดูกาลพี่น้อง
ขันบอม้าเขาสิเลิกโฮบตรงม้าเด้
ขาดประมาณของกันใช่ไรสุดดา
ไม่เชื่อไหมพี่อะมาตั้งแต่ขอนแก่นใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ตอนนี้รีบจะกลับขอนแก่นไปต่อขอนแก่นไหมเนี่ย
ไอ้กสิไปเตยต่ออีกกสิให้กำลังใจทั้งทั้งหลายปลาย
เออ สอด สอดแจงเนาะ
ใช่
มันก็ไปไกลร้อยโลร้อยโลเอง
เมื่อเมื่อคืนกี่โมงรู้ไหมแปดโมงเช้า
ใช่เพราะคุณชาลิติ้งแดงมาให้อยู่ เจ็ด โมง
love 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 เดี๋ยวพี่แต่งตัวก่อนนะครับ
ฝ่าห้อง
บอสวันนี้แสดงดีไหมแบบพี่ดิวอะโอเคไหมร้องโอเคไหม
มันเกินจริงนะ เป็นนักร้องได้ เป็นได้เลยแต่ว่าต้อง
ครับ
ต้องหยุดก่อน
แต่ว่าแบบบอสพูดตรงๆนะฤดูกาลหน้าอยากได้อะไรรู้ปะอยากได้โชว์ของตัวเองอ่ะเดี๋ยวจะมาซ้อม
ใช่ หยุดร้องเพลงสาวสองก่อนมันเก่าแล้ว
ไม่เพลงนี้มันมันจบฤดูกาลนี้แล้ว เพลงหน้าปีหน้า เราก็ต้องเป็นวงของเราอ่ะโตเกียว
เอาเพลงตัวเองไหมล่ะ แต่งเพลงใหม่เลย แล้วไปอัด ปึ้ม
บอส เดี๋ยวค่าใช้จ่ายลูกบอกเอง
นักร้องใหม่ทำงานดีมากวันนี้ หาเงินช่วยบอบบี้เก่งมาก
ใช่วันนี้มา
มาอีกหน่อย
วันนี้มา support น้องเหมือนกันเหมือนเดิม
มาอีกเนี่ยมาหาเงินใส่อีกเนี่ย
บอแมนอันไอถามในฐานะน้องเลยว่า เพราะเป็นนักร้องเพราะแบบไปได้บอกับวงการนี้
แล้วคอยเสียงดีเอาปะล่ะ คอยเสียงดีปะนันตี
ได้บิ๊กเอนเตอร์เทนได้ไง
เออ ไปได้ไปได้ไปได้
ฤดูกาลหน้าใครอยากดูโชว์พี่ดิวที่แบบว่าเต็มแบบโตเกียวมิวสิกออกมาแล้วแบบอลังการ
แต่ว่า
กดแชร์ไว้เลย
เปิดวงโชว์พี่ดิวเจอแน่จบ
อยากให้พี่ดิวร้องเพลงสไตล์ไหนแนวไหนเนาะให้แฟนคลับลองลองดู
เอางี้เปิดวงโตเกียวมิวสิก พี่ดิวรับเชิญแต่ว่ามีโชว์ส่วนตัวโชว์ใหม่แบบไม่มีใครเห็นเลยซ้อมแบบเดือนหนึ่งเลยจบ
ใช่อยากอยากซ้อมจริงๆใช่อยากซ้อมแบบจริง
บินมาซ้อมเลยจบรอบติดตามเดือนตุลาคม
ๆ จังๆ เพราะว่าปกติเป็นพ่อค้า
มาเลย
แต่ว่าวันนี้ก็อยากเป็นนักร้อง อยากมาหาเงินช่วยน้องไม่ใช่อะไรหรอก อยากหาเงินช่วยน้อง
หาเงินสร้างบ้านช่วยหน่อยบ้านไม่ไม่เสร็จพี่หลังมัน
จะได้เสร็จเร็วๆ แน่นอน ฝาก support น้องบิ๊กผู้ยันฟินแลนด์ด้วยนะทุกคนนะครับ เจอกันไหมเจอกันไหมฤดูกาลหน้ารอดูโชว์พี่ดิว เดี๋ยวจะทำให้เต็มที่ที่สุด
โอเค
ให้โตเกียวมิวสิกคือแบบ ให้ทุกคนแล้วก็แฟนคลับไม่ผิดหวัง
รอชม
สวัสดีครับ
นี่ไม่หลานเร็วกว่าเร็วกว่าพี่เร็วกว่าเด็กพี่
มาทำอะไรกันทำไม มานั่งเฝ้าอะไรกันอย่างนี้
บอลบิ๊กนะ
วันนี้มานั่งคุยโปรเจกต์โปรเจกต์โตเกียวมิวสิกฤดูกาลปีหน้าว่าต้องยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้
สวัสดีครับอ๋อโปรเจกต์ ไปถึงจะร่วมลงทุนเหรอครับ
แต่อันนี้ก็ว่าอลังการแล้วนะโตเกียวมิวสิกคือ
ปีหน้า ไม่ค่ะปีหน้าปีหน้าเวทีใหญ่กว่านี้อีกแดนเซอร์ร้อยยี่สิบปีหน้านะ
เอาสองข้างร้อยยี่สิบ
พี่ดิวพี่ดิวจะมาประจำวงไหมล่ะ
พี่ดิวจะมาร่วมลงทุนหรือเปล่าครับ
ทุกคนพี่ดิวอ่ะ คิดอยู่นะว่าจะอยากลงทุนกับโตเกียวมิวสิกคิดนะ แต่ อยากให้น้องแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ รอ support น้องดีกว่า ขนาดน้องเรียกมาก็มานะเนี่ย
คร
เนี่ยมาเก็บค่าน้ำมันด้วยเนี่ยกับน้อง
ับผม <laughs> เนี่ยครับน้ำมัน
นี่ไงเวลาน้ำมัน
เอาค่าน้ำมันเหรอโอ้โหน้องเตรียมไว้แล้ว
ว่าจะบอกให้มากกับมาเมื่อเช้าโทรบอกตอนเช้าตอนหกโมงเช้า
แมนก็คือว่าสาเหตุที่พี่ดิวมาในวันนี้ก็คือว่าพี่ไปเจอลีโอ ไปเจอน้องลีโอที่งานหมอลำแล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยบอกว่าลีโอไปบอกบอสลีโอได้มาบอกบอสไหม
ไม่ได้บอก
หรือไม่อ๋อแสดงว่า
เขาแอบไป
ไม่บอสคือโทร
ฉันไม่ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่าเธอเธอจะเจอกันด้วยซ้ำฉันเห็นแต่เจ้าเอ้า
บอสโทรหาพี่ดิว
ขอนแก่นนานาชาติ international ไปเลยเอ้า
เออ ก็เลยโทรหาบอกว่าสิให้ไอไปปิดวงบอบิ๊กก็เลยบอกว่าขันบอมาแบบว่าต้องเจอกันอีก
ตัดพี่ตัดน้อง เอามากกับตัดพี่ตัดน้องไปเลย งานใหญ่งานสำคัญแหม
แล้วทีเนี้ย มาธรรมดาก็ไม่มาไง ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ขอมาร้องเพลงโตเกียวมิวสิก นี่ก็ต้องรอชมในคอนเสิร์ตนะครับวันนี้ก็มาเป็นศิลปินนะ
อันนี้เห็นเห็นเซ็กเช็ค sound อยู่ครับผม
ใช่เป็นศิลปิน
เซ็ก
เซ็ก
เซ็กเซ็กซาวอยู่เซ็กซาวเซ็กซาวนะ
เซ็กซาวเซ็กส่วน
มันมาพันกันแล้วลิ้นนะ
ครับ วันนี้รอป่ะพี่น้อง เป็นไงบ้าง พ่อลูกสองคุณพ่อลูกสอง
อันนี้ลูกสองแล้วเหรอ
ครับ
ลูกสอง
เอาเปลี่ยนเสื้อข้างในแล้วเหรอนี่
เปลี่ยนแล้วขาวดำ
ขาวดำดำขาว
ขาวดำ
ก็เรียกเข้ามาขาวเนาะข้างใน
วันนี้เรามาในธีมโตเกียวมิวสิก หมื่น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 รอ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 ล้าน
อ่า
ขอให้น้องประสบความสำเร็จ
งานต่อไปก็งานเปิดวงงานขึ้นบ้านใหม่
ตอนยุคนี้น้องรวยก่อนพี่ดิวเหรอเดตอนเนี้ย
สาธุ
ตอนนี้น้องรวยกว่าพี่แล้วนะ เพราะว่าพี่ก็เริ่มแก่เริ่มโรยลา เริ่มแบบเย็บแข้งเย็บขา แต่พี่ก็ขายคอลลาเจนอยู่นะ แต่ว่าจะไม่ขายคอลลาเจนแล้วแหละ จะเปลี่ยนเป็นจะมาร้องเพลงแหละ ลองลองเพลงกินน้ำบันไดน้ำนองน้ำนง เพราะได้ทาอยู่ทายา เออก็สามารถเป็นสมัครเป็นพนักงานของโตเกียวมิวสิกแหละในอนาคตเนาะแฟนคลับ
วันนี้รอติดตามว่าคุณดิวจะร้องเพลงอะไร เขามีสองอีเวนต์นะวันนี้เขามาทั้งโตเกียว แล้วเขาจะไปบ้านสวัสดีต่อ
เป็นอีเวนท์ที่ไม่ได้ตังค์อ่ะ เป็นอีเวนท์ที่ไม่รับตังค์ เป็นอีเวนต์การกุศลละกัน ใครเห็นพี่ดิวโผล่ที่ไหนเป็นอีเวนต์การกุศล แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกพี่ดิวแล้วพี่ดิวไปนะ ถ้าไม่ใช่คนที่รัก อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ วันนี้ก็มา support น้องชายนะครับ น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็
ครับผม
น้องโทรหาบอกว่า
ว่าทั้งไหนอ่ะ
มาปิดฤดูกาลให้น้องแน่มาเป็นหมู่เป็นพวกแน่ก็เลยมาครับ
อืม ครับผม
เงินมันพอสำคัญทางหัวใจดอกมาเด้อพี่น้อง
อ่า หัวใจ หัวใจไม่ใช่ดวง หัวใจจะไม่ใช่ดวง
หัวใจมีดวงเดียวครับ
นี่ให้ผู้ใด
แต่ดวงนี้ก็ให้บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วล่ะ
ครับขอบคุณพี่ชัยวันนี้ เอาพี่ดิวฝากผลงานน้ำปีน้ำนองแน่
ก็สำหรับพี่ดิวธีรภัทรนะครับกับขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังใจในมือนี้นะครับกับแบบว่าดีใจหลายตอนแรกแบบเศร้าเสียงคนบ่มีเลยมือนี้กับแบบป๊าด
ครับผม
ตกใจปะครับ
อันนี้มันคนบ่ครับ
ป้าติโต
คนขนาดนี้มันแวนรีบโกกนะนี่เจ้าโกงไปเนาะ
โอเค แต่รู้สึกว่าพ่อ
คนมันเชียงเงินมันมาคือรีบโกกเด้
พ่อแมนพ่อแมนพ่อแมนค้อนเนี่ย
อะไรนี่
นั่งฟ้า
โอ้นางฟ้า
เออไม่ใช่นั่งฟ้าตัวเย็นยื่นใส่หน้ายื่นหน้าเวทีไม่ได้ผู้สวย
นางฟ้ามาท่าแปลงมาเบิ้งเบิดเบิ้งเบิ้งเบิดเบิ้งร่องพื้นอะไรต่างๆ
แน่ว่าให้ผมเป็นวันนี้
สำหรับไอายนะครับดิวธีรภัทรนะครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่มาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกในวันนี้นะครับ
ครับผม อ่า
อันวันที่ สิบเจ็ด เนาะพี่น้อง สิบเจ็ด กรกฎาคม
ครับ
แต่ว่ากับยาดามาเนาะ
อันไหนเดียอะไรไอ
สิบเจ็ดกรกฎาคมมีภาพยนตร์คายอ้อ
อ่า
ซึ่งพี่ดิวเล่นกับน้องบิ๊กพี่วานฟินแลนด์
ฝากด้วยภาพยนตร์
ก็ต้องไปเบิ้งว่าเขาเล่นบทอีหยัง
ภาพยนตร์ไข่ออกของพี่โจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านเพลง
ถูกต้องครับ
อ่า ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามผลงานเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็มื้อนี้ถามได้บ่พี่น้องคำเดียวก่อนที่น้องดิวสิสิไปเตย
ครับผม
มีผู้ใดเป็นหนี้บ่ครับ ขอเสียงคนเป็นหนี้ได้แล้ว
คือว่าใจสั่นเนาะ
สำหรับพี่ดิวเนาะปกติก็สิเห็นว่าซอยเหลือคนเนาะพี่น้อง
ครับผม
เป็นตาฮักเนาะพี่น้องเนาะ คุณดิวธีรภัทรพี่ชายที่แสนดีของบอสบิ๊กอีกคน ต่อจากบอสโนดเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักตาแพงอยู่ไกลปานใดก็มาหาคันว่าน้องโทรหา เพิ่นเป็นคนมักช่วยคนเนาะคุณดิวธีรภัทรมาแต่ละรอบเพิ่นบ่ได้เอาค่าตัวค่าหยังเดะพี่น้อง เพิ่นมาช่วยด้วยใจ นี่แหละเนาะเพิ่นว่าเพิ่นรวยแล้วเพิ่นก็รู้จักพอ เพิ่นหามิตรภาพเอาพี่น้อง มาด้วยใจมาด้วยรัก เพิ่นไปทุกวงเพิ่นฮักแพงทุกวงเนาะ ดีใจที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้พ้อแต่ผู้ดีดีเนาะพี่น้องเนาะ ได้พ้อแต่พี่ชายดีดี ได้พ้อแต่กัลยาณมิตรที่ดี ขอให้คืนนี้ราบรื่นปลอดภัย ปลอดไฟปลอดฝนเด้อ